ชาวลาวอยากมาประเทศไทย เพราะค่าครองชีพของไทยและลาวไม่ต่างกันมาก แต่เงินเดือนนั้นต่างกันราวฟ้ากับเหว กราบสวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ ชาวลาวอยากหนีมาประเทศไทย ประเทศลาวหนึ่งในชาติที่ยากจนที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยค่าครองชีพในปีที่ผ่านมาพุ่งสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำในประเทศยังคงหยุดนิ่งอยู่กับที่ ส่งผลให้ชาวลาวส่วนใหญ่เผชิญกับปัญหาความยากจนในการหาซื้ออาหาร ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการยังชีพ โดยชาวลาวส่วนใหญ่ไม่แปลกใจที่ราคาสินค้าถีบตัวสูงขึ้น เหตุเพราะรัฐบาลควบคุมราคาไม่ได้ ขณะที่สินค้าส่วนใหญ่ในประเทศลาวไม่ได้ผลิตเพื่อบริโภคเอง จึงมักจำเป็นต้องนำสินค้าจากประเทศไทยเข้ามาเป็นจำนวนมาก หรือการเข้ามาซื้อสินค้าเองในฝั่งของประเทศไทย ราคาสินค้าที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลกระทบอย่างมากต่อกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย ที่เห็นราคาสินค้าอาหารปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เงินเดือนของพวกเขายังคงนิ่งอยู่กับที่ อย่างไรก็ดี เจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในประเทศลาวที่ไม่ขอเปิดเผยตนเองกล่าวว่า รัฐบาลมีความห่วงกังวลต่อปัญหาค่าครองชีพในประเทศที่สูงขึ้น ซึ่งทางกรมกำลังทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดการกับปัญหานี้อยู่ โดยอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้นทำให้ประชาชนลาวส่วนใหญ่ไม่เชื่อมั่นอำนาจการซื้อของค่าเงินกีบของลาวอีกต่อไป และทำให้คนส่วนใหญ่หันมาใช้เงินตราต่างประเทศในการซื้อขายมากขึ้น โดยเฉพาะเงินดอลลาร์สหรัฐและเงินบาทของประเทศไทย และชาวลาวบางคนก็ได้ออกมาโพสต์ระบายความรู้สึกที่คนไทยมีรายได้มากกว่าคนลาว แต่ค่าครองชีพของลาวกับของไทยนั้นไม่ต่างกันมาก และยังบอกอีกว่าไม่แปลกใจที่หนุ่มสาวชาวลาวเร่งมาทำงานในประเทศไทย โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ ได้บอกว่า แต่ก่อนไม่เคยคิดอยากหนีออกจากประเทศลาว เพราะแต่ก่อนยังพอมีกิน แต่ตอนนี้ฉันแค่อยากจะหนีออกจากประเทศนี้ เพราะหาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผู้ใหญ่บ้านในบ้านเล่าว่า ช่วงนี้หมู่บ้านเราวิกฤต มีปัญหาเงินเฟ้อ ขอให้ทุกคนอดทนไปด้วยกัน อีกไม่นานก็จะดีขึ้นเอง แล้วก็มีคนมาตอบใต้โพสต์นี้นะครับว่า หารายได้เลี้ยงชีพวันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า ใช้ชีวิตไปแต่ละวันก็เท่านั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เงินเดือนมันต่างกันมาก จะตายกันอยู่แล้ว รัฐบาลลาวหายไปไหนหมด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ประชาชนในประเทศไทยมี 70 ล้านคน แล้วประชาชนใน สปป.ลาว มีแค่ 7 ล้านกว่าคน ไม่ควรเอามาเปรียบเทียบกัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ลาวต่อไปจะไม่มีลาวแล้ว เพราะลาวส่วนใหญ่จะออกเดินทางไปหาเงินจากประเทศอื่น เพราะเศรษฐกิจในประเทศไม่ดี อยากจะหากินในประเทศของตัวเองนะ แต่พอทำมาหากินอะไรก็แพง แต่เงินเดือนก็ยังเท่าเดิม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนลาวเก่งมากที่ได้เงินเดือนน้อย แต่ก็ยังอยู่รอดได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ค่าครองชีพต่างกันนิดเดียว แต่เงินเดือนนั้นต่างกันมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า สงสารพนักงานตัวน้อย เงินเดือน 1 ล้านถึง 2 ล้านกีบ ไม่รู้จะแบ่งค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนยังไง คิดแล้วเศร้า อย่างเราทำงานเอกชน 8 ถึง 9 ล้านกีบต่อเดือน ยังไม่พอใช้จ่ายเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนลาวออกนอกประเทศ แต่คนจีนเข้ามาในประเทศลาวแทน ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า พวกเราชาวลาวกำลังจะไปรับคูปองในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สถานการณ์เงินเฟ้อแบบนี้ รัฐบาลต้องขึ้นเงินเดือนให้กับพนักงานโดยด่วน ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า สงสารแต่ครูและหมอที่อาสาทำงานราชการ 5 ถึง 10 ปี รับเงินเดือนจากรัฐบาล แต่ฝ่ายรัฐบาลโกหก ต่างตั้งใจทำงานและรักองค์กรในรัฐบาล และตำรวจใน สปป.ลาว ที่ทำงานก็ไม่ได้รับค่าจ้างที่เหมาะสม พอจะซื้อข้าวก็ต้องไปขอญาติพี่น้องกิน เหมือนกับเกาหลีเหนือ รัฐบาลลาวรักคนรวยมากกว่าประชาชน และธุรกิจของพวกเขาต่างก็กัดกินทรัพยากรภายในประเทศลาว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เกิดมาเป็นคนลาวเก่งมาก อดทนมาก เอาตัวรอดเก่งมาก เพราะมีหลายปัญหาเข้ามาในชีวิตมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า นี่คือเหตุผลที่ผมทำงานอยู่ในประเทศไทย เพราะประเทศไทยค่าแรงดีกว่าลาว ก็เพราะความจนจึงดิ้นรนมา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันเกินไปแล้วประเทศลาว คนโลภมีเยอะเกินไปในทุกวันนี้ ทำให้ประชาชนชาวลาวหาความสุขที่แท้จริงไม่พบสักที ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไปทำงานเป็นแม่บ้านที่ประเทศไทย ยังได้เงินเดือนสูงกว่าหลายอาชีพในประเทศลาว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ต้นทุนชีวิตไม่ต่างกัน แต่รายได้ต่างกันมาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ความรู้สึกของคนชนบทในประเทศลาว ลาวเหมือนไม่มีผู้บริหารภายในประเทศ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เศร้ามากที่เห็นว่าในปัจจุบันนี้ถ้าใครมีงานเดียวไม่รอดจริงๆ กับเศรษฐกิจแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันอารมณ์เสียเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ค่าครองชีพสูงขึ้นทุกวัน คนมีหนี้ ประชาชนตายด้วยความเครียด หลายคนสูญเสียรถ สูญเสียบ้านของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันกำลังคิดเกี่ยวกับการย้ายออกจากประเทศลาวไปยังประเทศไทย ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับบอกว่า เมื่อไหร่เงินบาทจะลด ทุกอย่างแพงเพราะประเทศลาวนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆ ได้รับชมรับฟังกันนะครับ โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างก็บอกว่า ค่าครองชีพต่างกันนิดเดียว แต่เงินเดือนต่างกันมาก และประชาชนชาวลาวส่วนใหญ่ก็อยากมาทำงานที่ประเทศไทย เพราะว่ารายได้ของประเทศไทยดีกว่าของประเทศลาวมาก และชาวลาวส่วนหนึ่งก็กำลังคิดเกี่ยวกับการย้ายออกจากประเทศอีกด้วย และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆ ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ และเพื่อนๆ คนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆ ด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ